อ่า pattern ต่อไปนะครับก็ยังอยู่ใน pattern อ่า minor อยู่นะครับแต่ว่าเราจะเสริมรูปแบบ โน้ตเขบ็ต สองชั้นเข้าไปนะครับโน้ตเขบ็ต สองชั้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง ก็คือหนึ่ง beat จะมีอยู่สี่ตัวหนึ่ง beat จะมีอยู่สี่ตัวนะครับถ้าดีดหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับทีนี้เราก็ไล่โน้ตสี่ตัวในหนึ่ง beat นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับอาจจะช้านิดหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่านะครับต่อไปไล่กลับมาเดิม ไล่ อ่าขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า อ่าทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับช้าๆ ไล่กลับ อ่านะครับก็ลองฝึกจากช้าๆก่อนนะครับฝึกช้าๆก่อน ให้เสียงชัดๆ ไล่กลับ แล้วก็ค่อยค่อยเร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับลองเอาไปฝึกดูนะครับ